สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มเราจะมานำเสนอโครงการ PPitch Award โดยให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคเรื้อรัง ติดตามชมกันได้เลยนะคะ โรคเรื้อรังหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า chronic disease หมายถึงโรคที่มีอาการหรือมีการรักษาในระยะเวลานาน บางโรคอาจจะต้องใช้ระยะเวลารักษาตลอดชีวิตก็ได้นะคะ ตัวอย่างของโรคเรื้อรังในสังคมปัจจุบันนะคะ ได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคไขมันในเลือดสูง เป็นต้น โดยส่วนใหญ่โรคเรื้อรังจะไม่ใช่โรคติดเชื้อ แต่จะมีการพัฒนาของโรคและดำเนินไปอย่างช้าๆ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ จะต้องทานยาตามแพทย์และเภสัชแนะนำอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ปรับยาหรือลดขนาดยาเอง และไม่ไปซื้อยาทานเองนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายหรือภาวะแทรกซ้อนตามมาทีหลังได้นะคะ ตัวอย่างเช่นในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถ้าหากไม่ทานยาหรือขาดยาอาจจะส่งผลเสียทำให้เบาหวานขึ้นตา หรือเป็นแผลที่เท้าส่งผลเสียทำให้ต้องตัดเท้าในอนาคตได้สำหรับคลิปนี้เป็นการให้ความรู้และคำแนะนำเบื้องต้น เกี่ยวกับความหมายของโรคเรื้อรัง และจะมีซีรีส์โรคเรื้อรังอื่นๆในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ